สวัสดีเพื่อนคนครับวันนี้แอดมาจัดของเด็ดให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเอาใจสายวัยรุ่นกันนิดนึงนะครับจริงๆแล้วก็ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับวันนี้นำเสนอสร้อยนะครับเป็นเขาเรียกสร้อยเชือกล่มนะดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับลักษณะสร้อยเขาจะเป็นแบบเชือกล่มนะครับ หนึ่งจุดสอง มิลแบบนี้นะครับประดับด้วย ตรงนี้เป็นทองเลเซอร์นะครับแล้วก็มีลูกปัดคล้ายๆหินมงคลนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นประดับเพชรมาด้วยสวยงามนะครับส่วนตัวแอดคิดว่าเขาทำมาได้อย่างดีเลยสำหรับร้านนี้นะครับแล้วก็มีก้ามปูให้ด้วยนะตรงก้ามปูนี้เป็นทองไมคอนนะครับสามารถที่จะใส่พระได้อย่างง่ายนะครับปลดพระได้เพื่อนๆอยากเปลี่ยนพระเช้านี้วันอยากใส่พระองค์นึงนะครับก็เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับข้อดีของเขานะครับกำลังฮิตนะครับสำหรับสร้อยตัวนี้นะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงครับหลักสิบเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเห็นราคาในตะกร้าที่แอดปักไว้แล้วเดี๋ยวจะตกใจนะครับถูกจริงๆนะครับแต่ว่าของมีคุณภาพนะครับแอดก็เลยนำมารีวิวนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับสามารถไปกดที่ตะกร้าได้นะเพื่อนๆสามารถเลือกเขาจะมีหลายลายนะครับมีหลายสีเลยนะครับเป็นรูปดอกไม้นี่ก็จะมีหลายสี นะฮะเข้าไปดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับช่อง DONUTAMULETS พร้อมจัดของเด็ดให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ